ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟซีของคุณแม่ทุกท่านนะคะ
สองเหรอ
ค่ะวันนี้คุณแม่จะโปรผ้าราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ วันนี้โปร สองพันเก้าร้อย ค่ะ
ก็จะว่าฟิต
ค่ะ ลูกค้าที่รอดูงานโปรก็
ยากล้าง
มาดูนะคะ ค่ะ จับจองได้ค่ะ ค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อย นะคะ วันนี้ค่ะ เป็นงานโปรค่ะ ผ้าชายคลุยหน้านาง ห้าตะกอค่ะ ลายนกยุงลำแพนสวยงามมากค่ะ พื้นผ้าเป็นสีม่วงชมพูค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นงานม่วงชมพูค่ะ ค่ะ เป็นชายคลุยยกขีดหน้านางห้าตะกอค่ะ ค่ะ เป็นลายนี้ค่ะ เขาเรียกว่าลายนกยุงลำแพนนะคะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ วันนี้เป็นงานโปรผ้าชายคลุยหน้านางค่ะ ราคานี้ ไม่มีรอบอีกแล้วค่ะ มีรอบนี้รอบเดียวนะคะ สองพันเก้าร้อย นะคะ ค่ะ โยนทุนค่ะ เหมือนเท่ากับเราโยนทุนนะคะ ค่ะ โยนทุนออกไป สองพันเก้าร้อย ค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็กำไรนิดเดียวค่ะ พรุ่งนี้เหมือนคุณแม่พูดนั่นแหละ กำไรปลาทูเข่งหนึ่งค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ งานโปรชายคลุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ค่ะ อันนี้ยกขีดเม็ดมะยมนะคะ ค่ะ ท่านชอบลายไหนก็โทรทักโทรบอกโทรแจ้งค่ะ คุณแม่ก็มีรอบโปรค่ะ ถ้าไม่มีรอบโปรคุณแม่ก็ใส่ไม่หมดค่ะ เพราะว่า ต้นทุนมันสูงนะคะ เราก็ต้องโปรออกบ้างค่ะ โปรออกทุกเที่ยวนั่นแหละ ค่ะ บางเที่ยวก็ไม่ได้โปรค่ะ เที่ยวก่อนไม่ได้โปร มีคนเหมาไปไอเขาจะเอาไป เขาจะเอาไปขาย เขาบอกว่าเขาจะไปขายนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นสวยมากค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ ค่ะ เป็นลายหงส์ค่ะ ค่ะ หงส์สวยมากค่ะ ค่ะ พื้นมันเป็นสีเทาค่ะ เป็นสีเทานกพิราบนะคะ พื้นผ้าค่ะ เป็นสีธรรมชาติค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย ค่ะ วันนี้รอบโปรค่ะ ชายคลุยสวยงามมากเลย หน้านางค่ะ หน้านางนี้สองชั้นนะคะ ผ้าพวกนี้ค่ะ จะว่าราคาสูงไปก็ไม่ใช่นะคะ การมัดของเขามันยากมากค่ะ ผ้าพวกไอ้มัดรูปสัตว์พวกนี้จะยากนะคะ ค่ะ มันทำได้เป็นบางเจ้าค่ะ ผ้าลายพวกนี้ค่ะ จะไม่ได้ทำด้วยค่ะ บางคนก็มัดไม่เป็นนะคะ มันต้องช่างฝีมือจริงๆนะคะ
นี่ของ
ค่ะ ถึงมัดได้ค่ะ มันเป็นช่างฝีมือจริงๆค่ะ
สบู่เอง
ค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อย ค่ะ เป็นรอบโปรค่ะ รอบนี้รอบเดียวนะคะ
จำจำ
ค่ะ ช่วยคุณแม่ให้หมดทุกผืนนะคะ คุณแม่ถึงจะได้ไปเอาเที่ยวใหม่เข้ามาค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนแจ่มทุกผืน สองพันเก้าร้อย ค่ะ
สัตว์
ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ รอบโปรค่ะ ลายหงส์ค่ะ สวยงามมากค่ะ ยกขีดเม็ด เม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะสวยดูดีดูเด่นมากนะคะ ค่ะลายหงส์พื้นผ้าเป็นสีเทานกพิราบค่ะสวยงามมากค่ะ ค่ะสวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะรอบนี้เป็นรอบโปรนะคะลูกค้าท่านไหนที่ ค่ะรอคอยรอบโปรของคุณแม่ก็ ค่ะสวยงามมากค่ะตัดสินใจนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ก็เป็นสีค่ะสีพาสเทลค่ะ ค่ะเป็นนกยุงค่ะลายนกยุงเกี่ยวก้อยนะคะงอนกันหันหลังใส่กันอยู่ค่ะ ค่ะเป็นยกขีดเม็ดพริกไทยค่ะผ้าชายคลุยหน้านางห้าตะกอค่ะเป็นผ้าชายคลุยหน้านางนะคะ ค่ะหน้านางสวยงามมากค่ะแต่ละผืนนะคะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดภาพไม่เด่นชัดคุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะเพราะว่า ค่ะไปไอคุณแม่ตัดต่อภาพไม่เป็นโทรศัพท์ของคุณแม่ก็รุ่นเก่ารุ่นโบราณค่ะรุ่นเก่ากึก ค่ะรุ่นโบราณเหมือนเจ้าของนั่นแหละรุ่นเก่ารุ่นโบราณค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณแม่ขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ค่ะคุณแม่น้อมรับตอบลูกค้าทางไลน์นะคะ ท่านไหนยังไม่ได้ add ไลน์กันกับคุณแม่นะคะให้ลูกให้หลาน add ไลน์ให้นะคะ ค่ะลูกหลานเราทำเป็นค่ะเราจะส่งภาพให้ดูทางไลน์ค่ะเพราะว่า ภาพทางไลน์ดูมันเห็นค่ะเห็นด้วยกันทั้งสองฝ่ายค่ะเพราะว่า เราทักมาค่ะผืนนี้ มันใช่ผืนนี้ไหม ลายนี้ไหม ค่ะที่ท่านทักมาเราก็ต้องเห็นด้วยกันทั้งสองฝ่ายส่งภาพให้ดูทางไลน์ค่ะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ ไอ ดี ไลน์เป็นเบอร์โทรค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางเลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ค่ะสวยตลอดกาลงามตลอดปีค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ อันนี้ลายสิงห์นะคะสวยมากค่ะพื้นผ้าเป็นสีฟ้าใสนะคะคุณแม่ลืมบรรยายบอกว่าลายค่ะ ลายสิงห์ค่ะ พวกวันนี้จะคุณแม่จะผ้าพวกชายคุยหน้านางตัวนี้ค่ะมันจะเป็นเกี่ยวแก่กับพวกสวนสัตว์นะคะค่ะราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะอันนี้สิงห์นะคะ ค่ะบางท่านก็เอาไปอัดกรอบนะคะจะไม่นุ่งนะคะ ค่ะเอาไปอัดกรอบให้ลูกให้หลานดูค่ะเป็นศิลป์ไอเป็นงานไอพวกศิลป์ค่ะฝีมือศิลป์นะคะฝีมือช่างจริงๆค่ะคุณแม่ยังยอมรับเลยว่าฝีมือทำไมถึงมัดเป็น แต่คุณแม่ก็มัดหมี่เก่งเหมือนกันนะ มัดหมี่เป็นแต่คุณแม่ก็ ถ้าลายยากๆแบบนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นหรือเปล่านะถ้าได้เราไปเรียนเพิ่มเติมนิดหน่อยก็อาจจะเป็นค่ะ ค่ะคุณแม่ทำเป็นมัดหมี่เป็นแต่ช่วงหลังๆมานี้ค่ะไม่ได้ทำ แต่จะรู้แต่เอาแต่ผ้ามาขายค่ะ อันนี้ลายสิงห์สวยงามมากค่ะ เบียร์สิงห์นะคะ ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ เป็นรอบโปรนะคะ ภาพไม่ชัดเจน ภาพไม่คมชัด คุณแม่ยกภาพแบบกลับภาพเร็ว ค่ะ เราขอส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ยกขิดชายคลุยหน้านางห้าตะกอค่ะ ราคานี้เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ถูกค่ะ คลิปบางเจ้าเขาจะขาย สามพัน กว่านะคะ สามพันห้าร้อย สามพันหกร้อย นะคะ ค่ะ ถ้าช่วงนี้เทศกาลไอออกพรรษาเนี่ยค่ะ ผ้าพวกนี้จะแพงนะคะ ติดภาพผิดนะ อ๋อ ติด อ่า เดี๋ยวคุณแม่ยกภาพใหม่นะ ค่ะ เพราะว่าแอดมินติด ติดกับหัว ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่ติดภาพให้ดูใหม่นะคะ ดูไปแล้วค่ะ ยกไม่รู้กี่รอบแล้วค่ะ ลองลืมดูบัวสวรรค์ค่ะ บัวสวรรค์กลับหัว มันจะถูกไหมเนี่ย บางทีก็มัดแบบไขว้กันค่ะ อันนี้ค่ะ เป็นลายปลานะคะ คุณแม่เรียกปลาสวยงามค่ะ ค่ะ เป็นปลาสวยงามปลาเงินปลาทองค่ะ ราคาอยู่ที่สองร้อย สองพันเก้านะคะ ไม่ใช่สองร้อยเก้าสิบนะ ค่ะ คุณแม่บรรยายผิดก็ขออภัยค่ะ สองพันเก้าค่ะ เป็นลายปลาค่ะ สวยงามมากค่ะ เป็นลายปลา ปลาเงินปลาทองเวียนว่ายค่ะ ค้าขายดีนะคะ ค่ะ นุ่งและใส่และค้าขายดีค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สวยทุกผืนงามทุกผืนค่ะ สองพันเก้าร้อย บาท เป็นราคาโปรโมชั่นค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาท ยกขิดชายคลุยหน้านางเม็ดพริกไทยค่ะ ค่ะ พื้นผ้าเป็นสีน้ำตาลเข้มนะคะ มันเฮาเอิ่นว่าสีเม็ดมะขามค่ะ คนเฒ่าคนแก่เพิ่นเฮาเอิ่นสีเม็ดมะขามค่ะ ค่ะ แต่ในนี้ค่ะ เขาจะเรียกว่าสีน้ำตาลเข้มค่ะ ลายปลาเงินปลาทองค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ท่านเอาไปต่อยอดได้เยอะนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่เบามากค่ะ ค่ะ เป็นราคาที่อ่อนโยนนะคะ ค่ะ หรือท่านจะซื้อไปฝากเป็นของขวัญฝาก ของขวัญของฝากให้กับญาติผู้ใหญ่ของเราก็เหมาะสมนะคะ ค่ะ ยกขิดเม็ดพริกไทยนะคะ มองเห็นลายพริกไอยกขิดนะคะ ค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อย ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ นี่ลายกวาง กวางเหลียวหลังนะคะ ค่ะ เป็นกวางเหลียวหลังนี่ค่ะ เป็นสิริมงคลมากนะคะ ค่ะ ค้าขายดีค่ะ ค่ะ น้องกวางเหลียวหลังค่ะ ราคาอยู่ที่ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ สวนสัตว์วันนี้มีแต่สัตว์น่ารักทั้งนั้นค่ะ ค่ะ ตอนนี้ลายกวางค่ะ ค่ะ ผืนผ้าเป็นสีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาลเข้มนะคะ ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ คุณแม่โปรวันนี้ค่ะ โปรพิเศษค่ะ สองพันเก้าร้อย บาท สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ เนื้อผ้าหนานิ่มแน่นค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ ค่ะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ ผ้าห้าตะกอนี่ค่ะจะหนานะคะ เนื้อผ้าหนามากค่ะ ค่ะ เป็นคุณแม่เคยใส่แล้วค่ะ หนามากค่ะ ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ค่ะ เป็นงานโปรค่ะ ดูหน้านางสวยมากเลยค่ะ หน้านางนี่ค่ะ ย่อมาจากตัวขอมนะคะ ค่ะ ชายคลุยหน้านางค่ะ ย่อมาจากตัวขอมค่ะ ค่ะ ท่าน ท่านไหนที่ ที่อันนี้ค่ะ ท่านไหนที่ ค่ะ ไปแบบว่าออกรถป้ายแดงหรืออะไรแบบนี้ ทำเสริมเจิมบารมีให้ก็คือ พวกนี้แหละค่ะ ท่านจะ เป็นตัวนี้แหละค่ะ แต่มาลงในผ้าไหมเป็นเขาเรียกว่าหน้านางค่ะ นี่ค่ะ วางเหลียวหลังนะคะ สวยนะคะ ค่ะ มีแต่ภาพสัตว์น่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ สัตว์พวกนี้มีแต่พวกสัตว์น่ารักวันนี้ค่ะ ค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อย ค่ะ เป็นงานโปรนะคะ ค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ อันนี้ก็นกยุงค่ะ นกยุงสวยมากค่ะ เกี่ยวก้อยค่ะ ค่ะ นกยุงแต่ละผืนนี่ไม่เหมือนกันนะคะ ค่ะ คุณแม่ดูแล้วค่ะ นกยุงแต่ละผืนไม่เหมือนกันค่ะ ค่ะ มัน มันแตกต่างกันอยู่ที่สีค่ะ ค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อย ค่ะ ราคา สองพันเก้าร้อย บาทนะคะ เป็นราคาโปรนะคะ ค่ะ คุณแม่ขายทุกวันจะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ค่ะ ลดลงมาเหลือ สองพันเก้าร้อย ค่ะ เป็นราคาโปรค่ะ ราคาโยนทุนค่ะ สองพันเก้าร้อย บาทค่ะ
ตอนนี้ดูเอ เดี๋ยวก่อนไปเร็วไปยัง จะตู้หนอนแต่ละตัว อืม
ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจมาตลอดค่ะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ อย่าเก็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองค่ะ
กินไม่หมด